สวัสดีครับวัยรุ่นวันนี้ผมก็จะมาไกด์เกี่ยวกับ บอสศาลาดำปาร์ตี้กัน กับตัวอีกตัวหนึ่งชื่อว่า จากีว่านะจากีวีอะไร ก็รอดูของไทย กันแล้วก็เหมือนเดิมครับของคุณ นิวคอสบาร์นะ ก็มาดูได้ดูอันสั้นๆดูอันเนี้ย มาดูได้เลยหรือว่าดูของผมก็ได้แต่ของผมจะอธิบายเต็มเลยโอเคเขาก็อนุญาตผม ให้มา ทำคลิปแล้วโอเคมาดูกันเลย ก็ mechanic อันเนี้ยก็ยากๆนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ยากมาก แค่มี AP DP พอก็โอเคละ แล้วก็อย่าลืมก็ พอเลือดลดก็แนะนำให้ไปเก็บไอ้นี่นะ เก็บออฟฟื้นฟูเลือดเพราะว่าในศาลาดำเนี่ย ในศาลาดำปาร์ตี้เนี่ยจะใช้ขวดเลือดไม่ได้นะ แล้วก็กินอาหาร buff เหมือนเดิม น่าจะเป็นเผ่าอาอินนะบอส รอดูก่อน ว่าใช่เผ่าอาอินไหม แล้วก็ตีลูกไฟครับมาถึงเริ่มแรกเลย ลืมบอก mechanic เลยมาถึงแล้วตีลูกไฟรอบข้างเลย ช่วยกันตี เหมือนเดิม แล้วก็หลบไอ้พวกนี้ด้วยนะ นี่แหละบอสนี่แล้วก็จะมีจุดที่พื้นเนี่ย ให้เราเหยียบไม่งั้นถ้าไม่เหยียบจะทำให้มันฟื้นฟูเลือด แล้วก็ที่พื้นเนี่ยให้เหยียบทีละคนนะนี่เนี่ยอะไรนะ ที่พื้นนะ ให้เหยียบทีละคนเพราะว่ามันจะตันเนี่ย เหยียบทีละคนพอถ้าไม่เหยียบเนี่ยมันจะฟื้นฟูเลือดนะ แล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยไอ้โจมตีนะแล้วนู่น เดี๋ยวก็กลับไปดู จะมีอันเนี้ยนิดนึง มันจะขึ้นเป็นดำๆเนี่ยมันจะขึ้นเดี๋ยวดูนะ รอดู นี่มันจะเหมือนหันไปตีเนี่ย damage แรงอยู่นะ ก็ตีรอบเหมือนเดิม นี่มันจะปล่อย โอเคอย่าลืม นี่ก็มี damage ก็หนีหลบหนีหลบ iframe ปกติ เนี่ยไม่เป็นบอสเป็นอาร์อินเหมือนเดิม mechanic ต่อไปก็หลบหลบอย่างเดียวเลย iframe เห็นไหมเขาต้องไปเก็บเลือด แล้วก็ตีลูกไฟเหมือนเดิม ดูเหมือนง่ายนะ แต่แบบ น่าจะวุ่นวายผมว่า <laughs> นี่ แล้วก็หลบ ก็บอสตัวนี้ก็มีเฟส2เหมือนเดิม โอเค เห็นไหม2นาทีละ เหมือนเดิม นี่คือมันกลางแล้ว อันเนี้ยคือเราต้องตีลูกไฟที่มันออกมา แล้วมันทำ damage กับเราด้วยนะ ซึ่งควรระวังระวัง อันเนี้ยมันไม่ซีเรียสก็ได้นะ มันทันไม่ทัน แต่ผมว่ามันควรให้มากได้มากที่สุดแล้วกัน นี่ระวัง อย่าเข้าไปเลือดลด นี่ เห็นไหมเลือดไม่ฟื้นฟูเลยนะ อันนี้คือจะล้มแล้ว บอสมันจะล้มปุ๊บ แล้วเราก็ตี นี่ทีเดียวตายเลยหรือเปล่า ก็น่าจะยังไม่ตาย ก็น่าจะต้องอีกรอบหนึ่ง มันก็จะกางบาเรียเหมือนเดิม วันนี้ตายเลยเหรอ โอ้ยัง ก็ตายเลยอันเนี้ย ตายละ จบ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้ถือว่าเร็วนะ 4 นาที ก็ขอบคุณทางยูฮอตบาร์นะ โอเค อย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็มาดูได้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็จะเป็นอีก2ตัว เหลือแค่2ตัวเท่านั้น โอเค enjoy ครับผม